พี่ๆรู้กันหรือไม่ครับว่าทำไม Sony A6000 ตระกูล A6000 Series ถึงยังมีราคาสูงอยู่ ถึงราคาไม่ร่วงครับ วันนี้ผมจะมาให้คำตอบอีกหนึ่งข้อนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ สามารถทำให้เลนส์ fix ซูมได้นะครับ เดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ วิธีทำยังไงนะครับ ถึงให้เลนส์ fix ซูมได้ เราไปกดที่ปุ่มเมนูครับ แล้วไปที่การตั้งค่าครับ เป็นรูปเฟืองครับ อันที่2นะครับ แล้วไปที่ข้อ 6 ครับ ไปที่ตั้งค่าคีย์แบบกำหนดเองครับ ข้อ 2 ครับ ฟังก์ชันของปุ่ม APL ครับ เลือกซูมนะครับ นี่ครับ กดเข้าไปนะครับ เลือกคำว่าซูมนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ ปุ่ม APL ก็คือปุ่มนี้นะครับ ที่เป็นรูปแว่นขยายแล้วมีบวกเนี่ยนะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มเมนูเพื่อย้อนกลับครับ แล้วก็ไปที่เมนูที่ 3 ครับ การตั้งค่าซูมนะครับ ข้อที่ 2 ครับ กดเข้าไปนะครับ เปิดเป็นซูมดิจิตอลครับ นี่ครับ แค่นั้นนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว เรากดเมนูออกได้เลยนะครับ แล้วลองถ่ายดูนะครับ กดปุ่ม APL ก่อนนะครับ แล้วก็กด Dial เพื่อที่จะซูม ซูม in ซูม out นะครับ ได้หมด เนี่ยครับ อันนี้เลนส์ fix นะครับ ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆนะครับ ใช้เลนส์ตัวเดียวก็ถ่ายได้นะครับ ถึงมันจะเป็นซูมดิจิตอลแต่ว่ามันก็ยังเก็บความคมชัดได้อยู่นะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆพี่ๆลองไปทำกันดูนะครับผม